けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ เอ้ย ดูอันดับของผมสิฮะ ขึ้นมาเป็นอันดับแปดได้ยังไงเนี่ย ฉันรู้แล้ว เออ ฉันรู้แล้วก็ได้นะฮะ อันดับของผมตอนนี้อยู่ที่อันดับแปดนะฮะ เออ ดูผลการแข่งขันกันฮะ นี่ฮะ มี มีคนที่ชื่อ Nobody เขาสมัครอันนี้นะ แล้วเขาบอกว่าแจกแต้มให้พี่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เออ เขามาตีผมเล่นนะ เฮ้ย ผมก็มีแพ้บ้างนะ แต่ไม่ค่อยมีคนมาตีผมเลยนะ เนี่ย เออ ประมาณนี้ ไม่ค่อยมีคนมาตีผมเลยนะ เดี๋ยวดูผลการต่อสู้ผมเนี่ย ผมไล่ตีมาเรื่อยๆนะ จนขึ้นมาเป็นอันดับแปดได้นะฮะ แต่ว่าที่ผมขึ้นมาเป็นอันดับแปดได้เนี่ย เพราะว่าผมกดมือครับ ผมค่อนข้างแบบ เออ พอขึ้นมาเจอตึงๆแล้วผมต้องกดมือนะ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดู เจอคนนี้แล้วกันได้สามสิบสอง สามสิบสองแต้มนะ แล้วส่วนใหญ่อะที่ผมดูมานะ หน้ากากหวานผมได้เปิดก่อนหมดเลย เออ เซตมันดีขนาดนี้ มันจะไม่เปิดก่อนได้ยังไงเนาะ <laughs> ไปครับ เปิดก่อนครับ บทเพลงบันดาลใจไปฮะ เปิดนี่ไม่ใช่ไหม เปิดหน่อยก็ได้ โอเค มาครับ มา เขารู้สึกจะเป็น อ๋อ อาวุธธรรมดา โอเค มันมีคนนึงนะ เป็นอาวุธ 3 ดาว แล้วผมแพ้เขา ถึงเขาเปิดทีหลังเหอะ เปิดทีหลังก็เหอะ เออ ผมก็ปาดยุงเขาไปครับ จังหวะนี้ จุดจมพริบตาครับ ชิง ติดคีไหม ไม่ติดคีแต่ติดไม่ย่อท้อนะ โอเค ฟูโยไคไปจังหวะนี้
不愉快消えて。
เลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ แฟลบล่ำไปที่ สิบเอ็ด ล้านฮะ ยุงไล่โจมตีตัวไหน หน้ายุงไล่โจมตียุงฮะ ยุงลงไปนอนฮะ ตอนนี้ผมก็กดข้ามได้แล้วมั้ง ดูครับ รับแรงกระแทกระเบิดปืนจากกลจากฝั่งเขาก่อนฮะ อาวุธธรรมดานะฮะ ส่วนใหญ่ที่ลงไล่โจมตีกันเนี่ย ส่วนใหญ่อาวุธจีนอสจะอาวุธธรรมดานะฮะ ไม่ใช่อาวุธ 3 ดาว เพราะฉะนั้นผมกดข้ามได้เลยฮะ <laughs> ชนะฮะ <laughs> มันจะประมาณนี้ คือปราบยุงเขาให้ได้นี่ฮะ ขึ้นอันดับเจ็ดแล้วฮะ โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้โห ลุงงี้ผมกดตั้งนานแล้ว อืม โอ้โห สี่สิบสี่ สี่สิบสี่แต้ม ต้องจัดฮะ ต้องจัด ลุงงี้แบบผมกดตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> เออ ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาด มันไม่ใช่ง่ายหรอก คือแบบ เออ ถ้ากดมืออะ ถ้ากดมืออะ มันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราได้ปราบยุงเขาก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วส่วนใหญ่เขาก็ยุงไว้ข้างหลังด้วยนะ เออ ผมเอายุงไว้ข้างหน้าเพราะว่ากลัวโดนยุงเขาปาดนะ เออ มันก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วบทเพลงบันดาลใจมาฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยฮะ อย่างที่ผมบอกถ้าอาวุธหน้ากากหวานเขาไม่ใช่สามดาว ผมก็สปีดมาก่อนเลยฮะ แล้วก็ได้ปาดยุงเขาก่อนฮะ โหมดนี้ได้ปาดยุงก่อนคือได้เปรียบทุกประการฮะ เพราะว่าเลือดมันก็จะลดไปหรือมันก็ตายไปเลย หรือมันก็ถ้าติดไม่ย่อท้อก็จะโดนเลื่อนหินทำลายฟ้าอย่างนี้ไปครับ แล้วก็โดนไล่โจมตีจากยุงผมนะฮะ จึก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 แน่ฮะ ติดไม่ย่อท้อ ไอ้ยะ เดี๋ยวมีระเบิดแฟลช เดี๋ยวมีระเบิดแฟลช เดี๋ยวแฟลชสวนไประเบิดยุงก็ตายแล้วครับ นี่ครับ ระเบิดปืนจักรกลเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ อาวุธธรรมดาฮะ โดนอ้าว อุ้ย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 แรงแรงแรง โอ้นี่ฮะโดนแฟลชผมสวนไประเบิดตายไปฮะ นี่ฮะโจมตีขึ้นแสงฮะอ่ะเดี๋ยวให้เห็นเดี๋ยวตานี้น่าจะได้เห็น Silver Transform Silver นะฮะของอัศวินจักรกลอ่ะไปไปดูกันฮะ เลยหินทำลายฟ้ามาครับรับแรงกระแทกไม่มียุงแล้วไม่มีไล่โจมตี ไม่กลัว ไม่มีไล่โจมตีนี่ไงโดนแฟลชสวนไปหน้าแหกไป ก้มหน้าไปหนึ่งทีฮะโดนแฟลชทะลวงมาจังหวะนี้แรงอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะยังมีแฟลชอยู่ แฟลชผมเดอะแบกได้อยู่แล้ว ยิงใครดีนะยิงเกโลแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว Transform Silver จะไปหาคุณนะฮะ โปเข้าให้โปเข้าให้เป็นไงฮะ นี่ฮะ Transform Silver ไปหาคุณฮะ ไปครับ ป้าบ ลงไปนอนฮะกดข้ามเลยก็ได้นะแพ้อยู่ดีฮะเพราะว่าหน้ากากหวานเขาอยู่ฮะจะโม้ทำไมเนี่ยอันดับแปดครับ มาครับ เออ <laughs> เมื่อกี้ที่หยุดไปเพื่อให้ทุกคนหัวร้อนนะฮะไม่รู้จะหัวร้อนกันหรือเปล่าหัวร้อนนะดี มาครับจังหวะนี้อ่าทีมผมได้เปิดก่อนนะฮะ มันจะขึ้นได้ไปสักกี่อันดับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมก็คงจะเล่นไปเรื่อยๆแหละเออแต่ตอนนี้ฮะ หน้ากากหวานครับบทเพลงบันดาลใจไปครับตบปาบปาบตบปาบนี่ระเบิดแฟลชไปอีกโอ้โหเนี่ยฮะคนนี้แหละฮะที่มีอาวุธสามดาวฮะ หน้ากากหวานแล้วเขาได้เปิดก่อนทีมผมนะ ผมนี่ แย่เลย แย่เลยแล้วอาวุธจีน้อยเขาก็สามดาวด้วยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูอาวุธจีน้อยเขานะนี่ยุงไล่โจมตีติดไม่ยอดทอไหม โอเคยุงไม่ได้แรงมาก นี่ฮะ ระเบิดปืนจากกลคนนี้คนเดียวเลยมั้งที่ที่ผมไล่สู้มาเนี่ยเนี่ยอาวุธจีนอสามดาว โอ้โหแรงนะฮะติดไม่ยอดทอไหมไม่ติดด้วยโอเคแพ้อยู่แล้วอ้าว เอาเมื่อกี้นี้บอกชนะดันแพ้แต่อันนี้บอกแพ้ดันชนะฮะ อะไรกัน อะไรเนี่ย อันดับเจ็ดดูดูอันดับหน่อย เอ่อจะขึ้นได้อันดับที่เท่าไหร่กันนะ โอ้โหอีกร้อยกว่าแต้มเลยเหรอ โอ้โหร้อยกว่าแต้มน่าจะ ไหนไปดูคนอื่นบ้าง บัตเตอร์บัตเตอร์ อ่าพี่บัสพี่บัสพี่บัสสามพันแต้มฮะ อืม พื้นที่พลังนะฮะ น่าจะเพิ่มไอ้นี่เพิ่ม max เอช พี ใช่ไหมไม่ใช่สิ อันนี้มัน buff อะไรนะบัฟ buff ไอ้นี่ป่ะ buff แถวหลัง damage แถวหลังป่ะ เออ โอเคโหดร้ายโหดร้าย ข้ามโลกโอ้โหชื่อ <laughs> โอเคลุงอยู่ตรงนี้นะลุงอยู่อันดับสองนะโอ้แปลว่าคนที่หนึ่งเขาก็ขยันเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโห เฮ้ยทำไมล่าถึงชีวิตมันสามพันสี่อยู่คนเดียวเลยเนี่ยโอ้โหขยันเกิน ขยันเกิน นะก็จะประมาณนี้นะฮะ เอาเท่านี้ไปก่อนละกันนะฮะ ส่วนอันนี้แสดงผลรอบแชมเปี้ยนครั้งที่แล้วนะฮะ ก็ คุณแฮปปี้ฮะที่หนึ่งโอ้โหสวยงามจริงๆยืนตรงนี้ สักวันหนึ่งผมอยากเห็นพี่บัตยืนตรงนี้นะไม่ใช่สักวันหนึ่งหรอก <laughs> พี่บัตน่าจะมายืนตรงนี้แล้วล่ะโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะพอดีมึนๆเมาๆฮะ อ่ะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมอยากพูดนะฮะก็คือ คิงร่างรวยมาฮะ คิงร่างสองหรือไม่ก็ SSR บวกนะฮะ น่าจะ SSR บวกนะฮะ คงจะไม่ใช่คอใหม่มั้งฮะ ถ้าคิงเป็นคอนี่น่าจะว้าวมากเลยนะฮะ คิงร่าง SSR บวกผมขอเรียกว่าคิงร่างรวยแล้วกันนะฮะ เพราะร่างนี้เขาไปซื้อแผ่นเกมทุกวันนะฮะ ก็จะมีถือ อ่า ที่ขยายเสียงนะฮะ อะไรนะ โทรโข่ง เออ โทร ก็จะร่างนี้ก็จะถือโทรโข่งนะฮะ แล้วก็ใส่ชุดแบบอยู่บ้านนะ อยู่บ้าน เออ แบบผมเนี่ย ชอบคิงมากๆเลยนะฮะ ในแอนิเมชันแล้วก็การ์ตูนนะฮะ คือผมจัดแน่นอนฮะ ที่ผมไม่มีคิงใน ไอ ดี เพราะว่าผมมาเล่นทีหลังนะฮะ ผมมาเล่นตอนที่ปู่ซิลเวอร์แฟงมาแล้ว แล้วผมก็ไม่มีซิลเวอร์แฟงด้วย มาอีกทีก็มีซอมบี้แมนเลย ก็คือผมเริ่มเติมตอนซอมบี้แมนนั่นแหละ เออ แล้วก็ไล่เริ่มไล่ไล่ตามคนอื่นในเซิร์ฟเอา อืม ผมก็เลยไม่มีคิง แล้วก็ตอน King Return ก็ไม่มีตั๋วสุ่มเหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นยังวางแผนอะไรไม่เป็นเลยฮะ เพิ่งมาเริ่มเล่นเป็นจริงๆจังๆก็ตอน Flash นั่นแหละฮะ ผมก็เลยชอบ Flash มากๆ เออ นี่คือหนึ่งเหตุผลฮะที่ ผมรู้สึกว่าผมผูกพันกับ Flash ในเกมนี้มากๆ แล้วก็ไม่อยากทิ้งมันไป ถ้าใครจะว่าผมยังไงก็อย่ามาว่าแฟลชผมเลยฮะ ว่าตัวผมเองดีกว่า อืม ต่อให้ว่าผมผมก็ว่ากลับครับ เออ แต่ว่าผมชอบคิงจริงๆ แล้วก็คิงอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกรักของผมในอนาคตนะฮะ แล้วก็เอาของทัสึมากิทุกอย่างโอนให้คิงแน่นอนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ